เอาเลยครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney ขอทุกคนมีเงินนับนันนะครับผมอันนี้ เอ่อ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกประมาณนี้ไม่ได้สิเฮ้ย คืออันนี้คือตลาดนะครับ Zixel นะครับผมของ zipmex นะครับผม ตอนนี้มีของวง Getsunova นะครับผม Calendar Mystery Box นะครับผมมีทั้ง Super Rare นะครับผม Rare นะครับผมแล้วก็อ่าเป็น Box Set นะครับผมใช่ เดี๋ยวสำเนียงสำเนียงน่าจะน่าด่าจริงเลยก็ผ่าสิ ก็เป็น Box Set นะครับผมที่เราเปิดมาจะได้ตัว ม้าลายนะฮะตัว เดี๋ยวนะมันเปิดมาได้อะไรบ้างวะ ขออนุญาตนะครับผมค่อยๆเข้าไปดูทีละอย่างก่อนนะ อ๋อนี่นี่นี่อันนี้เขามีเขียนไว้อยู่ในรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ super rare หายไปแล้วนะ เหลือแต่ rare นะครับผม ถามว่าคุ้มค่าไหมในการเข้าไปซื้อนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ราวๆหกสิบเอ็ด Polygon นะครับผม Quantity อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมสามารถเข้าซื้อได้เลยนะครับผม อ่าฮะ ในเวลานี้ ถ้าคุณเปิดคุณจะได้ unlock อ่า lotto lotto อ่า the light นะครับผม changing นะครับผม ticket นะครับแล้วก็เหลือ เอ่อมาลายนะครับผม แล้วก็ รูปปั้นโชคดีนะครับผม แปลเป็นภาษาไทยดีกว่าเว้ย ปลดล็อกลอตโต้ของคุณนะตัวเปลี่ยนชีวิตนะครับผมหรือม้าลายรูปปั้นนำโชคนะครับผมแล้วก็ NFT ภายในยังเป็นปริศนาอยู่จนกว่าคุณจะซื้อกล่องลอตโต้ NFT หรือ Shiba NFT ที่ไม่เหมือนใครของ ไม่เหมือนใครของคุณนะครับจะถูกปลดล็อกและออกอากาศในกระเป๋าเงินของคุณในภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากซื้อนะครับกล่องปริศนาแต่ละกล่องสามารถปลดล็อกได้เพียงครั้งเดียวนะครับผม ในการซื้อครั้งแรกของคุณใน Zixel นะครับผมโดย NFT หนึ่งกล่องที่ออกอากาศนะครับ ใช้ตัว Polygon ในการซื้อนะครับผม สำหรับใครที่จะซื้อก็ศึกษาเพิ่มเติมให้ดีนะครับเพราะว่าในกล่องปริศนาแต่ละกล่องนั้นก็มีรูปแบบที่แตกต่างไปนะครับผมวิธีการในการเข้าซื้อคุณสามารถเข้าซื้อได้นะครับผมผ่านทาง จะเข้าจะออกจะเข้าจะออกเอ่อคุณสามารถเข้าซื้อได้ My Account ของคุณนะครับผมหรือจริงๆแล้วมันน่าจะเชื่อมมันเชื่อมต่อได้ป่าวะ เข้าใจว่าเชื่อมต่อได้นะครับผมผ่านทางตัว MetaMask นะครับผม อันนี้ทำให้ดูนะฮะงงๆอันนี้ก็ยังงงๆอยู่นะ C S Account Balance Activity and Suggest Transaction Approve อืม อืม เชื่อมต่อนะครับผม Polygon Mainnet นะครับ เขาใช้เป็น Polygon Mainnet นะในการเชื่อมต่อนะครับ Polygon Matic โอเค วิธีการผมทำให้ดูแล้วนะครับผมคุณสามารถเข้ามาได้นะครับในวิธีการ อ่านั้นๆนะครับผม อืมออกก่อนก็ได้อะ แล้วก็เข้าใหม่นะครับ อืม ดูนานไม่ปลอดภัยฮะถอยออกมาก่อนดีกว่า ดูจากทรงนะครับผมที่ไอ้นี่น่าจะยังระบบน่าจะยังไม่เสถียรเพียงพอนะครับในเวลานี้ อืมฮึ not support network อันนี้ผมจะลองดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันโอเคไหมนะครับผมในการแบบเข้าถึงนะ ผมใช้ Connect นะครับผมในการเข้าถึงรหัสนะครับผม แล้วก็ ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะครับผมโดยการเซ็นชื่อนะครับดูว่าจะได้ไหมนะครับอ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมก็ดูปกติดีครับผม Network not support อืม อันนี้ผมเปลี่ยน Network นะครับผมทันทีนะ ลองดูว่าได้ไหมนะครับ อืม อืมฮึไม่ได้นะครับผม งั้นขออนุญาต logout ก่อนดีกว่า น่าจะเป็นปัญหาทางระบบนะในการที่ใช้อ่า MetaMask ในการ Connect นะครับผม ยังไงก็ตามนะครับเรามาระวังไว้นิดนึงนะครับผมในการเข้าถึงนะครับ บางทีอาจจะทำให้คุณมีปัญหาได้นะครับ จริงแล้วผมใช้บัญชีอื่นในการเข้าถึงไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม อืมฮึ อืมมีปัญหาทางระบบในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นปัญหาของไอตัว Polygon ของตัว MetaMask แต่อาจจะเป็นปัญหาออกจากระบบก็ดีกว่า